สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าต้นพุดศุภโชคนะครับ พุดศุภโชคก็เป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลในตัวเดียวกันนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าใบเหลือง ดอกน้อยนะครับ ดอกไม่ดก ปกติแล้วพุดศุภโชคจะมีดอกดกช่อหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ดอกเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ทั้งต้นมีอยู่แค่ สองถึงสาม ดอก ซึ่งก็ปลูกอยู่ในกระถาง อ่า แปดนิ้วนะครับ ถือว่าเล็กมากนะครับสำหรับกระถางปลูกต้นพุดศุภโชค วันนี้จะเปลี่ยนจากแปดเป็นสิบหกเลยนะครับ อันนี้เป็นกระถางสิบหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการผสมดินปลูกนะครับ เพื่อให้พุดศุภโชคต้นทรุดโทรมต้นนี้นะครับ ให้กลับมาดอกดกใบเขียวสวย ส่วนประกอบของผมนะครับ ก็เป็นหน้าดินนะครับ ก็เป็นหน้าดินโดยทั่วไป เป็นดินร่วน นี่ครับ ส่วนอันนี้เป็นใบก้ามปูหมักนะครับ ใบก้ามปูหมัก อีกหนึ่งส่วนนะครับ ใช้อย่างละส่วนเท่าๆกัน กาบมะพร้าวสับก็หนึ่งส่วนนะครับ กาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำเอาน้ำฝาดออกก่อนนะครับ อย่างละหนึ่งส่วนเท่าๆกันนะครับ นี่ครับผสมคลุกเคล้ากันให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติมอันนี้ไปด้วยนะครับ วันนี้มีปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็จะช่วยให้ดินมีความร่วนซุยนะครับ อ่า เป็นปุ๋ยที่มีความพิเศษกว่าปุ๋ยตัวอื่นๆนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเย็น สามารถใช้ได้เลยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ไม่ต้องผ่านการหมัก อย่างปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้วัวต้องผ่านการหมักก่อนนะครับ ถึงจะมาปลูกต้นไม้ได้ ถ้าไม่ผ่านการหมักนี่อาจจะทำให้รากเสียหาย อาจจะทำให้ลำต้นเหี่ยวได้นะครับ แต่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยสามารถใช้ได้เลย นี่ครับ วันนี้ใช้กระถาง สิบหก นิ้ว รองก้นกระถางด้วยใบก้ามปูและ กาบมะพร้าวสับนะครับ ก็เติมดินที่ผสมไว้ลงไปประมาณครึ่งกระถางก่อนนะครับ ส่วนจะเติมตัวนี้เพิ่มเติมลงไปนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ก็เป็นปุ๋ยที่ก็เป็นขี้ไก่ที่ผ่านการหมักแล้วก็นำมาอัดเป็นเม็ดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ใช้เพื่อให้มีดอกต้นพุดมีดอกนะครับ ก็ปุ๋ยเร่งดอกลงไปด้วยนะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดบวกกับปุ๋ยเร่งดอกนะครับ จะช่วยให้ต้นพุดของเรามีดอกดกดอกเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับ ต้นพุดเขาก็มีความสวยอยู่ที่ดอกแหละครับ ถ้าดอกดกดอกสวยต้นก็จะสวยทั้งต้นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะถอดกระถางให้เพื่อนๆดูกันนะครับสำหรับต้นเก่าที่อยู่ในกระถางแปดนิ้ว นี่ครับ รากเต็มหมดแล้วนะครับ ไม่มีไม่มีที่ว่างให้เหลือเป็นดินเลยนะครับ นี่ครับ รากเดินเต็มกระถางทำให้ไม่สามารถค้นหาอาหารได้อีกนะครับทำให้ต้นทรุดโทรมอย่างที่เพื่อนๆเห็นในต้นคลิปที่ผมให้เพื่อนๆดู นี่ครับ วันนี้จะเอามาลงกระถาง สิบหก นิ้วเลยนะครับ แล้วก็บวกกับสูตรดินปลูกที่คิดว่ามีธาตุสารอาหารเพียงพอนะครับสำหรับทำให้พุดศุภโชคต้นนี้กลับมาเจริญงอกงามสวยยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเติมลงไปแล้วก็จะมีพื้นที่ช่องว่างเหลือเยอะนะครับสำหรับให้เราเติมดินที่ผสมไว้ อ่า นี่ครับก็เป็นการเปลี่ยนกระถางต้นพุดศุภโชคเพื่อให้มีความสมบูรณ์มีความสวยงามตามแบบฉบับของต้นศุภโชคนะครับ ก็คือใบเขียวเข้ม ใบดกพุ่มสวย แล้วก็ดอกดกเหมือนกันนะครับ โดยปกติพุดศุภโชคจะมีดอกดกช่อหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ดอกเลยนะครับ ก็ถ้าดอกเต็มต้นนี้ก็จะถือว่าสวยมากเลยนะครับสำหรับไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต้นนี้นะครับ ก็ต้นพุดนะครับคำว่าพุดก็หมายถึงความแข็งแรง ความสมบูรณ์ ความเจริญก้าวหน้านะครับ ดังนั้นต้นพุดศุภโชคต้นนี้นะครับ จึงถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ มีความเชื่อในเรื่องของความเจริญหน้าที่การงาน ความสำเร็จนะครับ ก็ถือเป็นไม้มงคลที่มีดอกสวยงาม ก็ต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ กระถาง สิบหก นิ้ว ปลูกต้นพุดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับสูตรดินปลูกพิเศษ บวกกับนี่ครับ กระถางอีกใบนึงครับ เป็นกระถางเก่า ไซส์ แปด นิ้ว นี่ครับ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้มาพบกันว่าต้นพุดที่ผมเปลี่ยนดินไปต้นนี้นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ จะมาพบกับความเปลี่ยนแปลง ก็อยากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องคนรักเกษตรไว้ด้วยนะครับ และจะได้มาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับต้นไม้สวยๆเหล่านี้เป็นประจำทุกวันช่วงค่ำๆนะครับ